ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีเจ้าพบกับหมูเฮาแฮมเตอร์ในรายการ
สวัสดีเจ้า What the Sex เจ้า
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ What the Sex ภาค lanna special ค่ะ
ค่ะ ดิฉันจิ๊บเนตรสินุดาและนี่
นิจีนิดค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมีพิธีกรภาคสนามค่ะ พิธีกรพิเศษของเราในวันนี้นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมครับบุ๊กปฏิภาณครับ
สวัสดีเจ้า เตยนิชิตาเจ้า
เนื่องจากว่าเทปนี้เป็นเทป lanna special นะคะ เราของคนไม่สันทัดในเรื่องของการอู้คำเมืองนะคะ ก็เลยจะมีพิธีกรภาคสนามเป็นคนดำเนินรายการแทนพวกเราค่ะ
และหัวข้อในวันนี้จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ
ข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี ป้อแม่ข้าปูสลี
น้องครับพี่ขอสัมภาษณ์หนะครับนี่อย่างถึงชอบรำไทยแทนที่จะเป็นการเต้นของ
แบบ cover dance นะคะที่อย่างถึงแบบบอกบอกว่าเต้นแบบคนอื่นแบบเต้นเต้นยงแย้งไงค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะ เพราะว่าการที่เรียนรำไทยนะคะ เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของเชียงใหม่ค่ะ ก็ถ้าเรียนเต้นมันจะเหนื่อยไปหน่อย แต่ว่าลำไทยจะค่อยๆไป ค่ะ
ตับซอยจีนซาตับตับตับตาดับ กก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 สองเฮามาตำพริกลาบแหงมันดี
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ป้าชื่ออย่างเจ้า
ป้าจื่ออังคณารัตนังเจ้า
ป้ามีอันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ครับ จากโรงเรียนสาธิตนะครับ
ครับผม
ป้ามีความเห็นจะได้กับเกี่ยวกับคน คนเชียงใหม่ในอดีตกับปัจจุบันนะครับ มันแตกต่างกันจะได้ห้องครับ
ป้าชอบแบบไหนแบบอดีตหรือว่าแบบปัจจุบันนะคะ
แบบอดีตมากกว่าเนาะ
มันเป็นจะได้ห้องนะครับอดีต
ก็คือก็คือปัจจุบันนี้คน ไม่ค่อยเข้าวัดกันเนาะแต่ว่าป้าอยากจะฮื้อว่าเหมือนคนตะกอนเนาะเจ้าตื่นขึ้นมาก็ทำอาหารทำอะไรอย่างไปวัดกันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะหลังจากนั้นก็ไปทำภารกิจอะไรอย่างก็ได้อยากเบียกกลางต้งกลางนาปลูกข้าวปลูกนาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้มัน
ค่ะ วุ่นวายว่า
มาวุ่นวายแบบแบบว่าบ่ค่อยเปลี่ยน lanna เท่าใดเนาะอย่างเราอ่อนวัยรุ่นจากที่เขาเคยแต่งตัวเรียบร้อยอย่างเงี้ยต้องต้องใส่สั้นอย่างเดินเข้าวัดกันอะไรอย่างกันอย่างเงี้ยคือฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะ อนุรักษ์คือใส่เสื้อผ้าเมียงเหมือนแต่ก่อนเนาะ
เหมือนจี้อะค่ะ
อ่าเหมือนจะอี้แหละเนาะเหมือนป้าก็ยังอนุรักษ์เนาะน้องก็ยังอนุรักษ์เองของบ้านเฮาเองเนาะทีนี้เราก็อยากจะให้คนรุ่นเนี่ยทำอย่างไรดีอย่างเงี้ยก็คือแบบแบบอยากจะให้มีการศึกษาแบบว่าโรงเรียนอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ว่าเออคือเปิ่นแบบว่าให้
อ๋อครับผม
ให้ว่าเนี่ย คือไปอย่างแต่ก่อนเนอะอย่างอย่างเออว่าพยายามทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ก่อพยายามเออจะเดินเข้าวัดเหมือนสมัยก่อนได้ก่ออย่างนี้ได้ก่อคิดว่าป้าว่าทำได้ถึงผมมีตรงมีนาทำตอนนี้มีก็บ้านจัดสรรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือหมายความว่าก็อยากจะให้เราอนุรักษ์การเข้าวัดเข้าวาอย่างเงี้ยเวลาประเพณีปีใหม่เมียงเฮาอย่างเงี้ยอ่าก็จะคือทำตามประเพณีเนี่ยบ่คือไปลบหลู่อย่างคนสมัยก่อนแล้วทีนี้บัดเดี๋ยวเนี้ยคนที่อย่างเจ็บป่วยไม่ไข้ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้อนุรักษ์ของเมืองเชียงใหม่เฮาไว้หรือว่าอนุรักษ์ lanna เฮาไว้เนี่ยความเชื่อมันมีอยู่
แต่ก่อนเขาไปเป่าไปเอาคาถากินน้ำมนต์เงี้ยค่ะ
เออนั่นน่ะคือคือแบบบ่ค่อยมีแล้วตอนนี้อ่ะแต่กับคนเก่าๆก็ยังมีอยู่นับถืออยู่อ่ะแต่เราก็อยากจะให้คนเรารุ่นหลังว่าเข้าใจกันน้ำบ่อเอ่ยงัวล้องัวเอ่อควายเอ่ยอย่างเอ่ยอย่างเงี้ยเนาะเราก็อยากจะให้สิจะให้มีอย่างอันนี่ไงอืมป้าก็จะสรรหาอยู่แต่มันก็บ่ค่อยมีอ่ะ
อ๋อ
เนาะงัวล้องัวควายอย่างเงี้ยเนาะอ่าก็อยากจะให้มีอยู่แต่ฉะนั้นก็อยากจะให้น้องๆรุ่นหลังเนี่ยคือแต่งตัวปุ้นเมียงเฮาอย่างเฮาเนี่ยแต่ว่าหูกับว่าคนต่างประเทศเนี่ยชอบที่สุดคือคือเมียงเหนือเฮาเนี่ยชอบนกเสียมาห้อมเอ้ยอย่างเอ้ยเนาะเพิ่นชอบกันเนาะแต่ว่าป้าป้าชอบอยู่อยู่แบบลูกทุ่งอ่ะอยู่แบบว่าเออบ่ต้องมีแบบ อ่าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างที่มันหรูหราเกินอย่างเงี้ย
ผม
โน้ตบุ๊กอะไรอย่างที่มันมากเกินอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเราอยากได้ทำประกาศคนจะได้รู้หนักกว่า
ครับผม
เนาะ
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายเห็นเครื่องดนตรี
สวัสดีค่ะ ลุงชื่ออย่างไรค่ะ
เอ่อ เอ่อคุณลุงสวงครับสวงตายพูนครับผม
ร้านของลุงมีชื่อว่าอะไรค่ะ
เอ่อก็ร้านก็อยู่ในที่ถนนคนเดินนะครับ จะมามีชื่อร้าน จะมีชื่อร้านแล้วก็พอได้แขกไปแขกมาก็มามาชม เอ่อสินค้านี่ก็บางทีก็จะแวบพ่องครับก็ทำราคาพ่องเนาะครับ
แล้วลุงกึดจะใดกับเจียงใหม่ในอดีตกับเจียงใหม่ในปัจจุบันแล้วลุงรู้สึกว่าชอบอันไหนมากกว่ากันเจ้า
เอ่อสมัยบัดเดียวนี่ก็คือว่า <coughs> เอ่อละอ่อนบัดเดียวเนาะ เขาก็อู้ว่า ส่วนมากจะจะมาห่มทางเพนี่ก็ เขาเปรียบเทียบกับดนตรีสากล ดนตรีสากลก็จะหนักกว่า แต่ก็มันก็จะหาเขียมแล้วเฉพาะเอ่อจะมาชอบดนตรีทางด้านนี้เนาะแต่เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่อนุรักษ์ อยากจะจะให้ อ่าลูกหลานเนาะลูกหลานสืบๆกันไปเพราะว่าของพวกนี้มันหายากละต่อไปมันจะมามีมันของพื้นบ้าน lanna เฮา หายาก ต่อไปนี่ รับรองได้ว่ามันจะ มฮู้นะว่ามันจะหายสาบสูญไปนะ แต่ประเดี๋ยวนี้ก็คือว่ามันก็คือว่าฟื้นขึ้นมาพ่องละนิดๆหน่อย
อันนี้เขาฮ้องว่าอย่างค่ะ
อันนี้จะเป็นปี อันนี้ทำดัดแปลงมาจากปีน้ำเต้าจากเอ่อจีน อันนี้มันจะมาจากจีนก่อนปีน้ำเต้าแต่นี่เราน้ำเต้าบ้านเราหายากอะใจหมาเป้าแตน อืมใจหมาเป้าแตน
กะลาเปล่า
อ่าก็ว่ากันเสียงก็อย่างเดียวก่อน ฟังเสียงดูเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตับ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 ซอยกินซาตับตับ ตาดับตับซอยจีนซาตับตับตับตาดับ ตับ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 ตาดับตับซอยจีนซาตับตับตับตาดับ
บุกค่ะ
ให้มันลับลับ กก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 สองเฮามาตำพริกลาบแห่งมันดีแต่นะพอเงินเป้าไว้ยับยับ มันตึงม้วนตึงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบตังค์แล้วหนึ่งหน่อยก็เอ่
ตอนซอยขั้วใน เยซาดึกมันมัน
อคนละแบบกันเนาะในอดีตก็คือ เอ่อวัฒนธรรม lanna เป็นเอกลักษณ์อะค่ะมีเอกลักษณ์แล้วก็วัดวาอารามสวยงามแล้วก็การแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะก็ชอบแต่ถ้าอย่างปัจจุบันมันกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวคือ อย่างวัดเนี่ยยังเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าอย่างสถานที่ท่องเที่ยวก็คือการแต่งตัววัฒนธรรมมันก็เปลี่ยนไป แต่ถ้าให้เลือกก็ชอบแบบอดีตนะชอบไปวัดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อถ้าจะอนุรักษ์วัฒนธรรมของ lanna นี่มีวิธีจะได้ห้องนะครับ
พี่ก็คิดว่าอย่างถ้าเกิดอย่างปัจจุบันที่เห็นนะคะเห็นอย่างเด็กๆมาทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ยที่ถนนคนเดินแล้วก็การรวมกลุ่มรวมกลุ่มกันเป็นเหมือนกับเป็น กลุ่มที่รักอนุรักษ์วัฒนธรรมและทำกิจกรรมอะไรเพื่อเป็นเอกลักษณ์ให้หลายๆคนเห็นนะคะพอเห็นแล้วมันซึมซับ
อ๋อครับผมงั้นขอบคุณครับ
ค่ะ มาเที่ยวมาเที่ยวเชียงใหม่บ่อยนะคะ
มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
อะไรไมค์มา นะ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยนะครับรบกวนพูดดังๆหน่อยครับเสียงเพลง
บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดฉันได้
ดังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
หรือว่าเธอคิดจะ
เป็นคนเชียงใหม่เลยป่ะครับ
เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ
แกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของ
นะฮะ มาทำอะไรแถวนี้ครับ
อ๋อมาทำวิชา
ฉันใช่ไหม
lanna ค่ะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้องครับเห็นคุณลุง
ก่อนจะพูดอะไร
ค่ะ
ตำรวจ
พี่มาที่นี่ทำไมคะ
ฉันรู้ว่า
มาทำงานครับมาทำงานจากกรุงเทพครับแล้วก็
มันก็จะสายเกินไป
เลยมาที่นี่เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย
มาพูดได้
ก็ตั้งใจจะมาเดินนี่แหละครับ
กลายเป็นไม่มี
ตลาดนี่แหละครับถนนคนเดินนี่แหละครับแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยเนี่ยมีลุงลุงตำรวจคนหนึ่งที่เล่นกีตาร์ร้องเพลงเพื่อการกุศล
ฉันไม่รู้ เธออยู่ไหน
อะไรอย่างนี้
ยินไหม
ก็ก็เลยมาดูแกครับนะจริงๆก็ชอบมาเดินเที่ยวอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผม
ได้ยินไหม เธอจะอยู่ไหน
พี่คิดว่าเชียงใหม่ในอดีตกับเชียงใหม่ในปัจจุบันพี่คิดว่าพี่ชอบแบบไหนมากกว่ากันคะแล้วแบบ
อยู่สฟ้า ที่เธอรับรู้ ได้ยินฉันบอกเธอ
แต่ละแบบต่างกันยังไงอะคะ
เอาจริงๆนะคือ
รักเธอ
เราก็ไม่ได้เห็นเชียงใหม่ในอดีตมากๆหรอก เห็นผ่านสื่ออย่างอื่นเห็นผ่านทีวีเห็นผ่านรูปถ่ายอะไรอย่างนี้ แต่คือโดยส่วนตัวผมว่ามันเป็นคนละยุคสมัยกันมันต่างกันแน่ๆแหละแต่ทีนี้คือแบบว่าผมว่ามัน โอเคมันมีส่วนที่ส่วนที่ต้องอนุรักษ์อยู่ใช่ ซึ่งมันสำคัญมากอะไรเงี้ยแต่ แต่นี่คือแบบว่าคน เขาเรียกอะไรคนในสมัยใหม่อาจจะถูกเปลี่ยนไปด้วยด้วยเทคโนโลยีด้วยเมืองนอกด้วยด้วยอะไร
ความวุ่นวาย
อ่าของจากต่างชาติเข้ามาเลยทั้งที่จริงๆแล้ว ผมเป็นคนกรุงเทพนะครับผมรู้สึกว่าคนเหนือเป็นคนที่ชัดในวัฒนธรรมมากที่สุด มากที่สุดใน ทุกภาค ของประเทศไทยนะอยู่แล้วเหมือนอย่างทุกวันนี้นะครับ ที่เชียงใหม่ก็มีก็มีหลายคนที่จะพยายามทำอะไรแบบนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์เช่นแบบว่าบ้านม่อนฝ้ายใช่ไหมฮะก็ก็ก็
ค่ะ ล่องบ่อสร้าง
พยายามทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาซึ่งผมว่าโอเคครับผม ถ้าถ้าเชียงใหม่จะเป็น จะย้อนกลับไปเป็นแบบเดิมในแบบสมัยก่อนก็ดีก็ดีมากเพราะว่าอย่างน้อยคือเหลือที่ที่ ที่ยังเก็บวัฒนธรรมแบบเดิมเอาไว้ให้เราได้ดูบ้างครับผม
ค่ะค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าพี่เป็นคนเชียงใหม่อะครับพี่จะอนุรักษ์เชียงวัฒนธรรมยังไงบ้างอะครับถ้าเป็นถ้าสมมติว่าเป็นคนเชียงใหม่อะครับ
อ่าฮะ เอาง่ายๆเลยก็คงเป็นวิธีคิด เป็นภาษาภาษานั้นอันดับแรกแต่จริงๆ ที่ผมเห็นนะส่วนมากคนเชียงใหม่ก็ ก็ก็ทำมันอยู่แล้วจริงๆตอนนี้ก็ทำมันอยู่แล้วภาษาพูดภาษาอะไรเป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้ววิธีการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยความน่ารักของคนเหนือเป็นคนใจเย็นเป็นคนเออโมโหยากเป็นคนน่ารักพูดเพราะเห็นมันอยู่แล้วรวมถึงอาหารการกิน ก็กำลังทำมันอยู่ผมผมเห็นว่ามันเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งถ้าผมเป็นคนเชียงใหม่คนนั้นผมก็จะทำแบบนี้ อะไรเงี้ยเพียงแต่เพียงแต่ เพียงแต่ เขาเรียกอะไรผมอาจจะไม่ได้อ่อนโอนตามตามคนอื่น ไปมาก แบบนี้คือคือพูดถึงบางคนนะครับคือคือคือผมคงมีความสุขกับการอยู่ที่บ้านเมืองเราที่มันเป็นแบบนี้เพราะเชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าอยู่คนกรุงเทพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนถ้าถามว่าให้ซื้อบ้านอีกที่หนึ่งให้ซื้อที่อีกที่หนึ่งอยากไปอยู่ที่ไหนทุกคนจะบอกว่าอยากไปอยู่เชียงใหม่
สบายสบายรถไม่ติด
ใช่สบายสบายผู้คนน่ารักผู้คนใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับพูดเพราะอะไรเงี้ยเรื่องการแต่งกายก็ โอเคก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เห็นแล้วชัดเห็นแล้วชัดว่าแต่งกายแบบนี้นี่แหละคือชาวเหนือคือคนเชียงใหม่เราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ้าผมเป็นคนเชียงใหม่ ตอนตอนวัยรุ่นผมก็คงจะแต่งตัวเที่ยว เป็นวัยรุ่นเต็มเหนียวแต่พอโตขึ้นมาผมก็คงจะมองย้อนกลับไปเหมือนที่คนเชียงใหม่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเป็นเหมือนกันผมคงจะไปแต่งกายอะไรให้เป็นเหมือนชาวเหนือเหมือนกันผม คงจะภูมิใจกับความ
We come from the
เป็นเชียงใหม่ของผมเหมือนกันครับ
Sathit C M U is my school, and we made a T V program online on YouTube. This is our project for Thai subject. And may I interview you?
You want? Yeah, okay.
Ah, uh, why you fly to Chiang Mai and travel in Chiang Mai?
Uh, so I've been here before, four years ago, and just to bring my girlfriend here. Um, it's, but it's a beautiful city. It's just a lot less busy than Bangkok and just a lot more sights to see, I think. The temples and the elephants and the Tiger Kingdom and
เลย ตับเลยตับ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 เลยตับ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 ตับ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 ซอยจีนซาตับตับตาดับตับซอยจีนซาตับตับตับ
ไอ้เจ้านี่อย่างเจียงใหม่บ่หนาวเลยอะ
จริงๆเจียงใหม่ปกติมันจะหนาวนะแต่ว่าปีนี้คงเพราะว่าโลกร้อนกะมันเลย
ตาดับ
บ่ค่อยจะหนาวเท่าใดเนี่ยแถมอย่างมันเป็นปลายกุมภาแล้วตัว ไม่สิจริงๆมันต้นกุมภา
โอ้ ต้นกุมภาอยู่นะ
มันคงเป็นภาวะโลกร้อนมากกว่านะที่มันหนาวเนี่ย
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกันเฮาก็ไปต้อยกันตึงวันแสนม่วนใจ พอพบหูจากสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เหมือนเชื่อกันไปแล้วก็ หูจากเพียงหน้าตา อู้ใจปั้นหรือเปล่า ถึงวันเป็นนี้บ่ใจมาคอยเฝ้าเป็นใจอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ
ครับ สำหรับการสรุปของวันนี้นะครับก็พบว่าคนส่วนใหญ่จะชอบ เมืองเจียงใหม่ในอดีต นะครับแต่ก็ปัจจุบันก็เขาก็ว่ากันว่าบ่ค่อยแย่เท่าใดก็ยังมีความสุขกันอยู่ในปัจจุบันแต่ก็อยากจะให้อนุรักษ์วัฒนธรรมของ lanna ให้ลูกหลานได้สืบต่อไปเรื่อยๆไปต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับ
ขอขอบคุณคนที่ให้การสัมภาษณ์ในถนนคนเดินครั้งนี้ และขอขอบคุณสถานที่ อ่างแก้วมชและถนนคนเดินเจียงใหม่เจ้า ขอขอบคุณครูหมูครูฝ้ายผู้ให้การสนับสนุนและที่สำคัญนะคะ สตูดิโอหอพักบ้านสาธิต
ของพวกเราก็สามารถติดตามได้ตามลิงก์ที่ขึ้นทางนี้เลยค่ะ สำหรับรายการในครั้งนี้เทปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้า